ก็เป็นการปรับตัวของกีฬานะครับวันนี้สําหรับเรื่องในสนามเองเยเราก็พิได้ลงช่วงบ่ายนะครับให้เด็กๆได้สัมผัสเรื่องของเกมนะกับลูกบอลน,นะครับแต่สิ่งที่ัญที่สึดผมว่าก็คงปรับได้เร็วขึ้นเพราะว่าจริงเด็กของเราเนี่ยก็คุ้นเคยกับสนามนี้อยู่นะครับในเรื่องของการที่เมืองนี้เรามาแข่งตอนจริงแชมป์โลกครับผมก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ การที่จะเตรียมความพร้อมในการแข่งขันกับทีมต่างๆนะครับต้องต้องพับลงรายละเอียดให้ให้ละเอียดขึ้นครับผม วันนี้เราก็มาปรับสภาพร่างกายของพวกเรานะคะหลังจากที่เดินทางมาถึงก็เป็นการซ้อมอมือที่2าะว่ามือแรกเป็นการเล่นเวทไปวันนี้ก็เป็นมือที่2ก็มาปรับเลือกสภาพร่างกายเรื่องการเจ็ดแหลกอะไรแบบนี้ค่ะก็ยังมีเวลาเหลืออีกอยู่2วันที่พวกเราจะต้องมาเตรียมพร้อมๆค่ะพร้อมค่ะ,อคะตอนนี้ร่างกายเราก็ร้อยเปอร์เซ็นต์มากก็พยายามแบบรักษาไม่ให้มีอาการบาดเจ็บเข้ามารบกวนเพื่อที่จะได้สู้ใน วันที่16ก็ <anca> ย, <c oughs> ยังไงก็ฝากแฟนๆพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะช่วยเชียร์และติดตามพวกเราวันที่16ที่จะถึงนี้ยังไงพวกเราก็จะสู้และทำให้ดีที่สุดค่ะ